สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมดไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอนราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ผมแล้วนะครับผมนานิจิคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเองครับผมนะวันนี้ครับเราอยู่กันใน ID หลักของเราอีกเช่นเคยครับแต่วันนี้เราจะมาลองทดสอบในเรื่องของ buff อัตราการหลบหลีกนะครับผมนะซึ่ง ช่วงนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นคลิปทางฝั่งของคุณกรซุดนะครับผมนะที่เขาทำออกมาให้ดูว่าเฮ้ยเรามี ranger ที่แบบเพิ่ม buff หลบหลีกให้ทีมเราเนี่ยทำให้กับปะเนี่ยมันตีไม่โดนกับปะมันคลิไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คือจะเป็น buff ที่เกี่ยวกับการหลบหลีกการโจมตีปกตินั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับผมยกมาเป็นตัวซุดนะครับผมนะอาจจะเก่าหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะทดสอบเห็นชัดไหมแต่วันนี้เดี๋ยวลองดูกันว่าการใช้ buff หลบหลีกจะมีผลต่อกับปะไหมเนาะซึ่ง ตัวนี้ก็มีเพิ่มอัตราการหลบหลีก 70% นะครับก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกับปะเนี่ยอาจจะตีโดนหรือไม่โดนเลยแล้วจะมีผลต่อการเล่นไหมเดี๋ยวมาดูกันเนาะในวันนี้นะครับผมนะอ่ะซุดผมก็ใส่ให้แบบเต็มที่ <laughs> คือเราไม่รู้เราจะใส่ยังไงให้ซุดมันยืนได้นะครับผมนะแต่ก็ให้มันได้สุดได้แค่นี้จริงๆนะครับผมนะเหมือนแบบโอ้โหเอาอะไรไม่รู้นะครับเอาตัวแบบกระป๋องกระป๋องแล้วมาใส่เกียร์สุดขนาดนี้นะครับผมอ่ะซุดครับจะเป็นตัวที่ไม่ buff หน้าป้อมนะครับมาเป็นตัวเป็นตัววิ่งลุยไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยซุดเลยอาจจะไม่ buff หน้าป้อมนะครับทำให้การทดสอบในวันนี้อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามให้มันเห็นมากที่สุดว่าการใช้ buff ที่เกี่ยวกับอัตราการหลบหลีกตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีผลต่อตัวละครมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับนะโอเคอ่ะ ทีนี้มาดูทีมครับเอาทีมเนี่ยผมจัดเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมนะนี่เลยใช้เป็นตัวละครตามนี้เนาะแต่ว่าผมจะใช้โสมอีกสักตัวหนึ่ง นะครับนะเพราะว่าโสมของเดิมเนี่ยมันมีหลบหลีกอยู่แล้วนะครับเนาะโสมผมเดิมเนี่ยมีหลบหลีกอยู่แล้ว 38% นะครับถ้าได้ buff ไปอีกเนี่ยก็จะอยู่ที่ ราวๆ เกิน 100% นะครับนั่นก็คือค่าของการหลบหลีกของโสมผมจะสูงสุดเดี๋ยวมาดูว่าโสมผมเนี่ยจะหลบการโจมตีปกติของกัปปะได้มากแค่ไหนนะครับเราจะได้รู้กันว่าเฮ้ยไอ้ buff หลบหลีกตรงนี้เนี่ยมันมีผลต่อกัปปะแค่ไหนนะครับผมนะจะแบบตีพลาดรัวๆได้เลยไหมอันนี้เดี๋ยวมาดูกันเนาะ มาดูใน PVP ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันใน ID หลักเราก็จะไปตี ID 2 เพราะว่า ID 2 เรามีกัปปะ9ดาวแม็กอยู่นะครับนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ดีแค่ไหนเนาะนะครับ ผมก็ไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะการใช้ตัว buff หลบหลีกนะครับเนาะในการหลบกัปปะนะครับไม่ให้กัปปะมันตีเราได้ เดี๋ยวนะ ขอหาก่อนแป๊บหนึ่ง ID 2 เราอยู่ไหน ID 2เราเพิ่งล็อกอินเมื่อกี้แล้วมันก็หาไม่เจออีกแล้ว เดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่ง ID 2 ID 2แล้วอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บปึ๊บมันน่าจะมีแบบระบบค้นหาชื่อเนาะ ถ้ามีระบบค้นหาชื่อนี่น่าจะมันกว่านี้ นี่คือแบบ เราไม่รู้ว่า ID 2เราอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่โอ้โหอยู่โคตรไกลเลย อ่ะ มาดูกันเราจะใช้เป็นทีม4นะครับนะไปลองตีดูปะมาลองดูซิว่า ตัวทางฝั่งของ ซุดนะครับนะที่มีการหลบหลีก 70% buff ของเขาเนี่ยจะช่วยให้เรนเจอร์ฝั่งเราเนี่ยหนีรอดกับปะได้ไหม <laughs> โอเคเนาะ มา ขอลองทดสอบสักตาสองตาเนาะเป็นยังไง แต่โดยเบื้องต้นนะครับคือ ยับ <laughs> ยับเลยอะ คือซุดมันถูกตีตายก่อนเนาะดูซิกับปะตีโดนไหม มี buff เฮ้ยพลาดพลาด พลาดเฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ยพลาด เมื่อกี้ขึ้นชัดเจนชัดไหม โอ้ แต่ตัวทางฝั่งของไอ้ซุดเนี่ยมันบางเกินไปไงซุดมันบางเกินไปครับมันก็เลยโดนกับปะขี้ไปก่อนแต่ถ้าซุดมันได้ออก buff อย่างเงี้ยเราดูนะ โอ้โหไม่ <laughs> ซุดมันไม่ได้ มันไม่ได้ buff เลยมันตายก่อน โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมว่าพลาดแบบรัวๆเลย เดี๋ยวนะ เราสามารถทำยังไงให้ซุดมัน มันหลบได้ดีกว่านี้เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเกียร์ซุดแป๊บหนึ่งดีกว่า เอาเรามาต่อกันนะครับผมนะผมไม่รู้ว่าจะทดสอบให้เห็นยังไงแล้วนะครับผมก็เลยไปเปลี่ยนเกียร์มาให้นะครับตอนนี้ก็คือเราใส่หลบหลีกให้มันแบบเต็มๆไปเลยนะครับผมนะเพื่อทดสอบตัว skill buff นี้เนาะซึ่งตอนนี้ซุดก็หลบหลีกโดยส่วนตัวนะก็คือหลบหลีกไปแล้ว 100% นะครับส่วน buff ของมันจะ buff ให้เดนจิกับตัวโสมนะครับผมนะโอเค คือเซตเกียร์แบบนี้มันเล่นใน PVP ไม่ได้หรอกแต่ว่าเราอยากทดสอบไงว่าเฮ้ยถ้าซุดมัน buff ได้ปั๊บแล้วโสมกับเดนจิเนี่ยมันจะหลบกับปะได้นานแค่ไหน มาดูกันมา เอาล่ะเดี๋ยวเราไปตี ID 2 กันต่อนะครับนะ โอ้เราต้องมาเลื่อนหา ID 2 อีกแล้ว เดี๋ยวขอหา ID 2 แป๊บหนึ่ง ID 2 ของเราอยู่แถวๆนี้แหละน่าจะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าทำไมระบบล็อกอินมันไม่ไปล็อกอินล่าสุดให้เราผมไม่เข้าใจ นี่โอเค มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ buff ไหมแล้วก็หลบหลีกจะดีแค่ไหนมาดูกัน มา เฮ้ย เฮ้ยแต่ตัวเดิมมันแล้วมันก็หลบได้ดีอยู่แล้วนะ โหไม่ได้ buff ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff ไม่ค่อยได้ buff เอามาตะให้หน่อยหนึ่งได้ไหม มันไม่ได้ buff อะเอา buff แล้วโอเค ดูสิ โอ้โหไม่ทัน เอามาตะนิดนึงอะมาแล้ว buff ปึ๊บหลบหลีกดูสิ เฮ้ยพลาด เฮ้ยมีความพลาด เฮ้ยมีความพลาดจริง อันนี้มีความพลาดเราเห็นได้เลย อะ buff หน่อยสุด buff หน่อย สุดไม่ buff แล้วเฮ้ย เห็นมีความพลาดแบบ พลาดเยอะกว่าเดิม โอเคผมว่าน่าจะเห็นชัดเจนนะครับนะว่า buff ของไอตัว ซุดเนี่ยนะครับผมนะมันทำงานได้ดีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเอามาเล่นใน PVP ปกติผมว่าน่าจะเล่นยากไหม เพราะว่าซุดมันเก่ามากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คือไปมองทางฝั่งของตัวละครที่ใหม่กว่านี้เนาะก็คือตัวทางฝั่งของ บอลนะครับนะถ้าใครอยากจะเล่นในทางนี้นะครับผมนะจะใช้ตัวที่แบบ buff เพื่อหลบหลีกกระปะพวกนี้นะครับผมเนาะตอนนี้เนี่ยที่นิยมกันก็คือจะเป็นตัวนี้คือผมไม่มีก็เลยไม่รู้ว่า จะรีวิวยังไงเนาะตัวนี้ได้มีหลบหลีก 60% นะครับผมนะก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างสูงนะครับผมนะก็น้อยกว่าตัวซุดหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่ามันยืนได้นะครับมันเป็นตัวละครที่ สามารถยืนได้นะครับนัดแรกก็ไม่ได้เยอะมากด้วยใครอยากลองดูสูตรการ buff หลบหลีกกับปะแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้เป็นตัวบอลดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูทางฝั่งของตัวซุดเลยว่า เทพซุดเนี่ยนะครับจะช่วยให้เราหลบกับปะได้ดีแค่ไหนโอเค <laughs> มาลองดูกัน มันอาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้เพราะว่ามันแบบเกียร์มันก็ไม่ได้ดีถึงเกียร์ดีมันเป็นตัวที่เก่ามากอ่ะ พอมันเก่ามากปั๊บมันก็จะอ่อนเป็นเรื่องปกติแหละเนาะ อ่ะไหนมาลองดูซิ เป็นเช่นไรเดี๋ยวโอ้โหแล้วเรากด auto แต่แรกเลยเหรอลืมเอา auto ออกอ่ะ ซุดวิ่งมา ซุด buff หน่อย ซุด buff หน่อย ซุด buff ยัง ใน PVP มันดูยากอ่ะ <laughs> คือมันมีความดูยากแบบดูยากเลยอ่ะแล้วซุดมันตัวเก่ามากอ่ะมันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น โอเค อยากมีบอลจังเลย <laughs> คือถ้ามีบอลนี่ผมทดสอบได้ชัดกว่านี้อีกอันนี้ผมมีซุดตัวเดียวไงที่มัน buff หลบหลีกได้เยอะขนาดนี้เนาะโหใน PVP ถือว่าเล่นยากครับอยากมีบอลจัง ถ้าใครมีบอลก็ส่งให้รีวิวได้นะ บอลแบบ บอลที่เป็นร่าง9ดาวหรือ hyper อะไรเงี้ยนะครับผมอยากรู้จริงว่าถ้าบอล buff หลบหลีกให้กับฝั่งตรงข้ามให้กับฝั่งเราแล้วเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนเฮ้ยแต่เราชนะได้วะ วะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ให้แต่เราชนะได้วะ ชนะได้อย่างไรกันเอาลองเล่นๆไปดูนะครับผมแล้วก็ลองดูภาพรวมเอาละกันว่าเป็นยังไง ทำไมชนะได้วะ แปลก อ่ะมากันต่อฮะ เล่นอีกสักเกม2เกมดูซิว่า จะสามารถเล่นได้ไหมเนาะคือจริงๆมันเล่นยากอะเล่นยากมากเลยแหละ อ่ะเราดูทีมนี้ มันเล่นยากครับตัวมันเก่าประเด็นคือตัวมันเก่า buff มันดีครับแต่ตัวมันเก่า เก่ามาก สมโยนไป โอเคมา ลองดูซิ โอ้โห เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย จังหวะแบบนี้แหละของดีโอ้โหไม่ทันแล้ว จังหวะมันเล่นยากอ่ะโอ้โหมันเล่นยากมากจริงสมไม่ใช่สมตัวเทพสุดนะครับเพราะว่ามันเปาะอ่ะตัวละครมันเปาะมากเลยอ่ะ เราจะให้มันออกมา buff อะไรมันก็ไม่ได้แล้วแหละสำหรับตัวซุดเนาะ อึ๊บอ่ะดูดิ จังหวะอมตะอย่างงี้วิ่งชนแล้วติด skill ได้ไหมโอ้โหโดน stun นานซะอีก ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหสมไม่ใช่สม สุดนะครับนะแม่เล่นยากจริงแต่ก็ถ้าถามว่าตามหลักการเนี่ยมันเล่นได้ไหมผมว่าถ้าเทพซุดมันเล่นได้มันยืนได้อะผมว่ามันก็ buff ได้แต่นี่คือตัวละครมันไม่ buff หน้าป้อมไง <laughs> คือซุดมันไม่ buff หน้าป้อมหนึ่งแล้วนะครับแล้วมันพอมันวิ่งไปเข้าตำแหน่งเนี่ยมันตายก่อนมันก็เลยไม่ได้ buff แต่ถ้ามันได้ buff ก็คืออย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ก็คือถ้ามันได้ buff เนี่ยฝั่งเราก็จะหลบหลีกกับปะได้แบบดีเลยนะครับนะโอ้โห ผมก็เพิ่งมาแบบมาลองทดสอบนี่แหละว่า buff หลบหลีกมีผลต่อการเล่นจริงๆไหนขอดูซิ อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับนะไหนดูกับปะหน่อย กับปะทีมนี้แหละโอ้ยไม่ใช่อันนี้คนไทยข้ามก่อน ข้ามก่อน โอ้โห มีบินด้วย ทีมเดิม แล้วพออยากเจอกับปะเนี่ยกับปะไปไหนหมด อันนี้กับปะคู่ตัวบินเล่นยากหน่อย อันนี้กับปะลองดูมาลองดูกัน มา เกมสุดท้ายครับมาดูกันเล่นได้ไหม อยากมีบอลนะถ้าใครมีทีมใครมีบอลปั้นแม็กไว้อะไรเงี้ยนะครับก็ ลองส่งมาให้ลองทดสอบได้นะครับเนาะ เพราะว่าตัวซุดมันทดสอบในการเล่นจริงไม่ไหวอ่ะแต่ถ้าเป็นในเชิงของการทดสอบมันเล่นได้ไง โอ้โหยับยับ ยับเลย มันเล่นยากอ่ะ จริง ปึ๊บ อ่ะซุด buff หลบหลีกยัง ซุดมันได้ buff บ้างไหมเนี่ยมันเดินมันเนี่ย ถ้าซุด <laughs> มัน buff ไม่ได้อ่ะมันออกมาแล้วมันเดินมาแล้วมันตายเลยอ่ะโอ้โห โอ้ซุด buff มันดีอ่ะแต่มันเล่นมันยืนไม่ได้ นี่ถ้าซุดมันยืนได้หรือมี buff หน้าป้อมผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านี้สำหรับตัวซุดนะ แต่อันนี้คือแบบดูดิเดินออกมาแล้วมันโดน skill โดนกับปะขี้ก่อนอะไรเงี้ยซุดมันเล่นยากมากเลยอ่ะก็เอาไว้ในประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะโอ้โหอยากมีบอลมากเลยถ้ามีบอลรีวิวนะ น่าจะเห็นชัดกว่านี้ เอามาดูกัน แต่เราก็ยื้อเต็มที่อ่ะ เอายื้อไปเอายื้อไปให้สมศักดิ์ศรีหน่อย โอ้โหเรื่องสุดท้ายเราก็ติดดีดี นี่เดนจิ เอนจินอะ ฮึบโอ้โหเอาคิดป้อมแตกอ่ะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าใครอยากจะแบบเล่นขำๆผมว่าเล่นได้นะครับนะใครที่แบบอาจจะอยู่ลีกที่ยังไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยผมว่าซุดก็ใช้ร่าง hyper 140ก็ได้เป็นตัว buff ก็ได้แต่ผมว่ามันยืนไม่ได้เนาะนะครับโอ้น่าเสียดายนะหลบหลีกถึง 70% แต่ว่าไม่ได้ buff ไม่ได้ออก skill คือวิ่งออกมาแล้วตายก่อนนะครับผมนะแต่ก็ถ้ามันได้ติด skill buff ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นผลชัดเจนว่าหลบหลีกได้แบบดีกว่าเดิมมากๆนะครับผมนะอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับเป็นประจำไปครับบ๊ายบาย